สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาที่ ทุ่งบนของผมนะครับ ช่วงนี้ผม ติดภารกิจมาเอาหญ้าข้าวนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาไป สว่าหากินเนาะ ตอนนี้มาเอาหญ้าฮองเฮงที่ทุ่ง ก็ติดเบ็ดมาด้วยครับ เป็นเบ็ดกอ ผมเอามาด้วยหกหลัง <laughs> มีอยู่แค่นี้แหละ พร้อมด้วยเหยื่อลูกปลาหกตัว เป็นเหยื่อลูกปลาเสด็จเนาะที่ผมไปจอมเบ็ดมาได้นั่นแหละ ก็วันนี้ก็ตั้งใจว่าเอามาปัก ทิ้งไว้ตรงบริเวณสระน้ำเนี่ยนะครับ ที่ทุ่งนี่แหละ พอ ทำธุระเกี่ยวกับ การงาน ในโลกของเราเสร็จแล้วก็ผมก็จะแวะกลับมาดูเนาะมาใจมายามัน ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า วันนี้เราก็ มาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆ ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีปงมีปลาไปทำกับข้าวเนาะ โอเค มันก็มี ปลาออกอยู่นะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะกินเหยื่อหรือเปล่าบรรยากาศวันนี้ก็ อึมครึม ครึมฟ้าครึมฝนเช่นเดิมนั่นแหละครับ อุ้ย กินใหญ่เลยเหยื่อเรา ดิดิ้นมาก ไปใส่หลังต่อไปกันต่อเถอะครับ ปักมันอยู่แถวแถวเดิมนี่แหละครับ <laughs> ดูจะปักที่ไหนละ ผมว่าถ้าผมว่างๆนะผมมีเวลาผมจะลองเอาเหยื่อลูกปลาเนี่ย ไปตกปลาจอมเบ็ด ปลาไอ้เนี่ย ปลากายอะไรพวกเนี้ยนะ เหยื่อลูกปลาเนี่ย ตามแม่น้ำตามน้ำอิง ไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่า พูดพูดไปงั้นก่อนแหละ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ทำการปักเบ็ดของเราเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ประมาณตอน เที่ยงๆบ่ายๆ เราค่อยกลับมาดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็ ไปลุยงานของเราต่อเลยดีกว่า ครับ ตอนนี้ ก็พักจาก การทำงานแล้วเนาะ ก็มาใจเบ็ดตรงนี้ครับ ดูคันนี้ครับ หลังแรกเลยที่ปัก ดูกันนะครับ โอ้โห อีกแล้วครับท่านผู้ชม เหมือนเดิมครับ กบอีกแล้วครับ เป็นกบอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะ โอ้โหขาดขาด เมื่อกี้เกือบไม่ได้ตัวนะครับเพื่อนๆไอ้กบตัวนี้มัน มันหลุดออกจาก ขอเบ็ดเนาะแล้วมันก็จะพุ่งลงสระน้ำไงผมก็กลิ้งกระโดดกระโดดตะคุบตาม <laughs> เกือบตกน้ำแล้ว ดีโทรศัพท์ไม่พังไม่กระเด็นตกน้ำไป โอเคครับ สำหรับภารกิจของผมในวันนี้ก็ ต้องพักก่อนแล้วครับไม่ไหวเหนื่อย แล้วก็ฝนก็จะมาแล้วด้วย บึดตึบเลยบรรยากาศ ส่วนเบ็ดที่เหลือก็ปล่อยไว้งั้นแหละเพราะยังมีเหยื่ออยู่เนาะเหลืออีกห้าหลัง ตอนนี้ก็เกือบบ่ายสองแล้วครับยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลย ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปรับประทานอาหารกลางวันก่อนเนอะกินข้าวตอนก่อนนะ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย ฝนจะมาแล้ว